สิบ บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่นานพอที่จะถูกถ่ายภาพ อันดับที่หนึ่งจุดจอห์น วินซี อดัม อดัม ลูกชายของบิดาผู้ก่อตั้ง จอห์น อดัมเป็นประธานาธิบดีคนที่หกของสหรัฐอเมริกา แม้ว่านักประวัติศาสตร์จะประเมินค่าต่ำไป แต่เขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพนักการเมืองด้วยความรู้สึกไม่คู่ควรเมื่อเทอียบกับญาติผู้มีชื่อเสียงของเขา ภาพของอดัมนี้ถูกถ่ายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เมื่อเขาอายุ เจ็ดสิบหก ปี อันดับที่สอง ชาญ ดาวิน ดาวิน เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไม่ต้องสงสัย แม้จะมีชื่อเสียง แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่ารูปถ่ายของเขามีอยู่จริง จากข้อมูลของ บริแทนิกเงิคุณูปการด้านวิทยาศาสตร์ของดาวินมีความสำคัญมากจนกระทั่งเขาถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า อันดับที่สาม ลุงแซม ลุงแซมเป็นบุคคลผู้รักชาติที่รู้จักกันดีในโปสเตอร์โฟนยูอาร์มี่ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ซามูเอล วิลสัน และทำงานเป็นคนบรรจุหีบห่อในทรอย นิวยอร์ก บนถังหมายถึงลุงแซม ภาพนี้ของเขาถูกถ่ายในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนื้อวัวของเขาที่จัดส่งในถังมีความสำคัญต่อความพยายามของ War of หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง บางคนพูดติดตลกว่าโลโก้ ยู เอส อันดับที่สี่ แดเนียล เอฟ เบกแมน แดเนียล เอฟ เบกแมน เกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เป็นทหารคนสุดท้ายที่รอดชีวิตจากสงครามปฏิวัติที่จะได้รับเงินบำนาญของทหารผ่านศึกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ขณะอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี ภาพถ่ายของเขาถูกถ่ายไว้เพียงหนึ่งปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง อันดับที่ห้า เอมิลี ดิคินสัน บทกวีของ เอมิลี ดิคินสัน ได้รับความนิยมมานานหลายทศวรรษหลังจากที่เธอเสียชีวิต ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครรู้จักเธอเลยตลอดชีวิตของเธอ บทกวีเพียงส่วนน้อยจาก หนึ่งพันแปดร้อย บทของเธอได้รับการตีพิมพ์ตลอดชีวิตของเธอในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ชีวิตของ เอมิลี เริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เต็มไปด้วยความหดหู่และโดดเดี่ยว ภาพด้านบนเป็นภาพบุคคลในวัยผู้ใหญ่ที่เป็นที่รู้จักแต่เพียงผู้เดียวของเธอ ถ่ายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด อันดับที่ห้า เฟรเดริก ดักลาส เฟเดริก ดักลาส บุคคลผู้มืดมนที่ประสบความสำเร็จในการหลบหนีจากแมริแลนด์ กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้นิยมลัทธิการล้มเลิกทาสในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ช่วงวันที่ของภาพนี้อยู่ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งแปดสี่เจ็ด หนึ่งแปดห้าสอง ตามที่นักเขียนชีวประวัติ เลอะแปลด ภูมิใจในชื่อเสียงของเขาและพยายามอย่างแข็งขันที่จะนำเสนอตัวเองว่าเป็นคนจริงจังและเคร่งครัด เอลิซาเบธ นักสตรีนิยมคนสำคัญแห่งศตวรรษที่ สิบเก้า หก จอห์น ไทเลอร์ ด้วยการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของวิลเลียม เฮนรี แฮร์ริสันจากอาการป่วยที่ไม่เปิดเผยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ จอห์น ไทเลอร์ ซึ่งเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่สิบของสหรัฐอเมริกา น่าเสียดายที่ไทเลอร์ซึ่งสนับสนุนสิทธิของรัฐอย่างแข็งขันไม่ได้รับการเหลียวแล ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด มีให้เห็นในภาพนี้ แฮร์ริสัน เรอฟิน ไทเลอร์ หลานชายของจอห์น ไทเลอร์ ยังมีชีวิตอยู่และสบายดีในวัย เก้าสิบห้า ปี เจ็ด เอมิลี ดิคินสัน เฮนรี แมคคาธี หรือที่รู้จักกันในนาม บิลลี่คิด เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในอาชญากรที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของโลกตะวันตกเก่า เอเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เขาได้รับชื่อเสียงในทางลบจากทักษะการใช้ปืนสลิงและเป็นผู้รับผิดชอบการเสียชีวิตของชาย แปด คน เก้า อับราฮัม ลินคอล์น อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง และได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญทางการเมืองที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ภาพถ่ายที่น่าประทับใจนี้จับภาพลินคอล์นในวัย สามสิบเจ็ด ปีในฐานะทนายความและสมาชิกสภาคองเกรสที่ได้รับเลือก เห็นภาพถ่ายที่รู้จักเร็วที่สุดของผู้นำคนสำคัญ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังและความมุ่งมั่นในวัยเยาว์ของเขา สิบ แฟรงกลิน เพียร์ส ประธานาธิบดีคนที่ สิบสี่ ของสหรัฐอเมริกาไม่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง เพราะเขาเชื่อว่าขบวนการล้มเลิกทาสคุกคามประเทศ เขายังเป็นที่รู้จักในเรื่องการวิจารณ์อับราฮัม ลินคอล์นในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี หลังจากการลอบสังหารลินคอล์นประธานาธิบดี ต้องใช้ทักษะในการโน้มน้าวใจเพื่อป้องกันไม่ให้ฝูงชนมาทำลายบ้านของเขา ภาพนี้ถ่ายในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เป็นเครื่องเตือนใจถึงบรรยากาศทางการเมืองที่วุ่นวายในสมัยนั้น ถ้าชอบฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ